สำบายดีผีบายหัวพ่อแม่พี่น้อง บองชูบองชู กินฮอดกินฮอด มาเด้อ กินข้าวกับหมกปลาซิวพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้หมกปลาซิวมา20 บาทเอามาปรุงใหม่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นหมก ทางเหนือมาเนาะ เลยมาใส่ปลาแดกชูรส ลูกโดดเนาะครับเนาะโอ้ย เป็นกำลังใจทุกผู้ทุกคนเด้อสู้กับ โควิดเนาะพ่อแม่พี่น้องโอไมครอนนะครับมื้อนี้ก็ มีเอื้อยเพิ่น เฮ็ดงานนำกันติดโควิดนะครับเนาะก็ได้พากันตรวจ ATK แล้วก็บ่มีคน ติดเนาะ จังใดก็เฝ้าระวังอยู่ครับช่วงนี้เนาะโอ้ย หมูก็แพงพ่อแม่พี่น้องอ้าว หมูแพงเฮามากินปลากันเนาะนี่แจ่วปลาแดกใส่บักขามเปียกเนาะออกส้มๆจักหน่อยนะครับผักแกล้มก็มี บักแตงเนาะ ผู้ใดอยากเห็นหน้าอดถาวจักหน่อยนะครับพอดีโทรศัพท์พังจึงไปซ่อมมา บัดนี้มันก็ แบตก็เสื่อมคือเก่ามันก็ ข้อมูลก็เต็มนำโอ้ยจักอิหยังเป็นอิหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จังใดก็ถูๆไถๆไปเนาะ ตอนนี้ก็กวาดไป 36.34 เหรียญแล้วนะครับ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงก็อีก10 ปีนะครับ <laughs> ถึง100 เหรียญแน่นอนเนาะพี่น้องโอ้เอามา ข้าจะขี่โม่นี่แจ่วปลาแดก <laughs> ใส่บักขามเปียกออกส้มๆจักหน่อยจ้ำแล้วก็ตุ้ยบัดนี้เอา หมกปลาซิวปลาซิวอ้าวเนาะ นี่ คักบ่บัดนี้ เอา แซ่บแซ่บเครื่องเพิ่นหลาย ผมใจปลาแดก บ้านเฮาลงไปเนี่ย แม่งใจกะคัก หมกแกง แจ่วมาเด้อทุกผู้ทุกคนครับ เราจะฝ่าแม่น้ำยันฮี คักบ่บัดนี้ ทางผ่าน เสียงดังจักหน่อยนะครับเพิ่นย้ายห้อง ข้างๆ กินให้พ่อแม่พี่น้องจักคำเนาะขอบคุณนะครับ FC ติดตามทุกผู้ทุกคนเด้อ ไล่ซื้อกับบ่เบิดดอกเอิ้นซื้อกับบ่เบิด ตามสูตรจ้ำแจ่ว นี่ละหมกปลาซิว ห้วย มือสั่นแล้ว เอา ครับครับ ตามด้วยบักแตงเนาะ พอหอมปากหอมคอเนาะ4 นาทีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสิ เฮ็ดเพลง cover ปอยฝ้ายมาลัยพร รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานนะครับ เขาก็ชีวิตแห้ง บ่ทันมีเวลาเฮ็ดอยู่ครับเอา เดี๋ยวเทสเสียงให้เบิ่งกัน <laughs> เสียเวลามามากกับความรัก ที่ไม่จริงใจ เสียเวลาใจ ที่เผลอไปรักคนโลเล เสียความรู้สึก เสียหลักโซซัดโซเซ หลายปีที่หลงทุ่มเท ใจเปโดยไม่ได้อะไร ไม่ได้หยังดอกพ่อแม่พี่น้อง ฮักคนที่เขาบ่ฮักเขาก็ได้แต่คำเขาจ้ำแจ่วนี่ล่ะเอา สุดท้ายท้ายสุดนะครับฝันดีผีบายหัวคิดฮอดสู่ขู่สู่คนเด้อ เอา บ๊ายบาย